สวัสดีค่ะ วันนี้แวะเวียนเข้ามาดูวิวงามๆในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตอนนี้เรายืนอยู่กันที่หน้าแปลงเล็กติดบึงน้ำในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิค่ะนะคะ เป็นแปลงเล็กขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวาหนึ่งแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหน้าที่คุณลูกค้าเห็นนี่แหละค่ะ คือแปลง บี สี่ นะคะ แปลง บี สี่ นี้หลุดจองมาค่ะ หลุดจองมาหนึ่งแปลงค่ะ เป็นแปลงที่คุณลูกค้าสามารถซื้อสดได้ผ่อนได้นะคะ แปลงนี้งามค่ะคุณลูกค้าค่ะ ด้านหน้าติดเลคนะคะ ติดโค้งน้ำเป็นวิวสระน้ำ แล้วก็คุณลูกค้าจะมองเห็นว่าตรงโน้นค่ะ เป็นวิวกรีนกอล์ฟนะคะ ตรงนี้อากาศดีวิวดีมากค่ะ คุณลูกค้าค่ะ แปลง บี สี่ เป็นแปลงขนาด หนึ่งร้อยหกสิบสอง ตารางวาค่ะ ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะคะ แปลงนี้หลุดจองมาค่ะคุณลูกค้าขานะคะเอ่อแปลงงามมากถนนหน้าแปลงค่ะคุณลูกค้าค่ะ ถนนหน้าแปลงตรงนี้ค่ะ กว้างถึงเก้าเมตรนะคะ แล้วก็ คุณลูกค้าสามารถออกได้ทั้งด้านหลังนะคะ ตรงถนนร่วมพัฒนา หรือว่าเป็นด้านหน้า เป็นสุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะคะแปลงงามๆหลุดจองมาหนึ่งแปลง คุณลูกค้าสามารถซื้อสดได้ผ่อนได้นะคะ สร้างบ้านกำลังงามเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ สร้างบ้านงามๆนะคะ หลังบ้านติดวิวน้ำติดโค้งน้ำอากาศเย็นสดชื่นนะคะ มองเห็นวิวกรีนกอล์ฟเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ มีที่ปลูกบ้านอยู่ในบรรยากาศดีๆ อากาศดีๆ แล้วก็อยู่ในส่วนของกรุงเทพ เดินทางสะดวกสะดวกใกล้สนามบินสุวรรณภูมิค่ะคุณลูกค้าค่ะ เดินทางสะดวกสะดวกค่ะคุณลูกค้าติดต่อมานะคะ ที่ดินแปลงนี้สดได้ผ่อนได้ ช่วงนี้รายการผ่อนสามารถคุยกันในเงื่อนไขพิเศษได้นะคะ ย้ำรายการผ่อนคุณลูกค้าสามารถคุยในเงื่อนไขพิเศษได้นะคะ ติดต่อมานะคะ บ้านสบายใจขายเช่าอสังหาหน้าจอมบ้านสบายใจที่ดินผ่อนได้ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ